สลอธเป็นสัตว์ที่เมื่อถึงฤดูหาคู่จะเปล่งเสียงกรีดร้องน่ากลัว
<chuckles>
ดังไกล700 เมตร
เออ
หมุนหัวได้270องศา
โอ้โฮ
โห อืออาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ฮะอาทิตย์ละครั้ง
ว้า เมื่อ11,000 ปีที่แล้วมันตัวเท่าช้าง
<chuckles>
แล้วดูตอนนี้เดี๋ยวตัวเล็กลงเยอะเลย
นั่นไงก็อยู่นั่น อันนี้คือแต่คุยเลยทุกคนเพราะว่าน้องช้าอย่าน้องตอบเราช้าเกิน อันนี้คืออะไรหาท่าที่นอนที่สบายที่สุด น้องสลอธ น้องสลอธ
ไม่เห็นหน้ามันเลยอะปิ่น
โอ้ หนูออกมาได้แล้วลูก
อายอยู่อายอยู่
ฝนตกแดดออกอาย
อายอยู่
อาย
เมื่อ
30% ของน้ำหนักตัว
ปิ่นมันเลื้อยออกมาแล้วปิ่น
ตัวอะไรคะ
นู่นนู่นสลอธนะนู่นน่ะนู่นน่ะมันเลื้อยออกมาแล้วหนู
งูเหรออ๋อไม่ได้ ตกใจคิดว่างูเลื้อย
สลอธนั่นไงมันออกมาแล้วน่ะมันออกมาจากบ้านแล้วน่ะ
โอ้ยมันจะทำอะไรช้ามากเลยนะ
นั่นน่ะเห็นปะ
เหมือนแม่
นั่นน่ะจอยดูมันกระดึบดิ
ตู้ปันตู้
เห็นไหม ความช้ามันอ่ะเอา
อ๋อ ตืบตืบ